สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ก็มาเจอกับคลิปดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน ธาตุลมสามารถฟังได้ทั้งลัคนาราศีแล้วก็นับได้ทั้งแบบไทยแล้วก็ตะวันตกเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่า พลังงานของเราตรงไหมเนาะก็ลองแบบใครที่แบบมีลัคนาหรือว่าใครที่มีราศีอยู่ในราศีตะวันตกหรือไทยอะไรเงี้ยก็ก็ลองมาฟังได้นะคะ ใครที่ไม่รู้ราศีตัวเอง สามารถเอาวันเดือนปีเกิดตัวเองไป search ใน Google ได้นะคะ หรือว่าลัคนาก็ลอง search วิธีการหาลัคนาของตัวเองดูใน Google ดูได้นะคะ ก็จะมีบอกหมดเลย มันจะแบบว่าเร็วกว่ามาถามเรา โอเค ขอดูพลังงานของชาวธาตุลมตอนนี้หน่อยค่ะว่าพลังงานเป็นยังไง ชาวธาตุลมคุณเพิ่งจะเหมือนได้รับการปลดปล่อยจากอะไรบางอย่างเกิดขึ้น มันเหมือนที่ผ่านมาคุณอยู่กับความเครียด คุณจมอยู่ อาจจะมีเสียงรถผ่านดังนิดนึงนะคะ คุณจมอยู่กับความเครียดความเหนื่อยล้า แล้วตอนเนี้ยมันเหมือนแบบมันถึงเวลาที่คุณจะแบบเปิดประตูอันนั้นออกมา แล้วก็ เริ่มต้นใหม่กับตัวเอง พยายามที่จะอยู่กับตัวเอง พยายามที่ ที่จะหาอะไรใหม่ๆให้ตัวเองทำนะคะ ช่วงนี้คุณก็จะเหมือนกับ เริ่มกลับมาเยียวยาตัวเองอยู่ในช่วงเวลาแห่งการแบบเยียวยาตัวเองออกมาจากถ้ำออกมาจากความเครียดอะไรบางอย่างนะคะของตัวเอง แต่ก็ คุณ คุณตอนเนี้ยมันเป็นฟีลแบบเหมือนใครที่ไม่จริงใจกับคุณอ่ะคุณก็ตัดออกไปแล้ว แล้วคนในชีวิตคุณก็จะเหลือแค่คนที่แบบว่าจริงใจ คนที่คุณรู้สึกว่าดีเท่านั้น อันนี้ก็เป็นฟีลแบบว่าเหมือนช่วงเวลาที่มันยากๆลำบากของคุณเนี่ยมันจบ มันได้สิ้นสุดลงแล้วนะคะเนี่ยต่อไปนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา มีแต่คนคอยที่จะให้ความช่วยเหลือ มีคนคอยที่จะ support คุณอยู่นะคะ ชาวธาตุลม อ่ะมาดูกันว่าในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้าง เดือนพฤศจิกายนนะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าชาวธาตุลม เมถุนตุลกุมจะเป็นยังไง เจ็ดดาบ โอ้เจ็ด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 ถ้วย The Emperor Justice แปดไม้เท้า หกดาบเนี่ยผ่านไปแล้วจริงๆแปดดาบ King of Pentacles The Moon Judgment เออทุกอย่างผ่านไปแล้วจริงๆนะคะ มาดูไพ่ Oracle กัน เห็นไหม เสียงรถดังมาก เราไม่เข้าใจว่าทำไมมอไซค์มันถึงเสียงดังขนาดนี้ ให้ความรู้บางคนเป็นครูเป็นอาจารย์ ข่าวดี ของขวัญ มาดูไพ่ใบชากัน X มาอีกแล้วเสียงรถ Firecracker Elephant Tent มาค่ะ มาดูกันที่ไพ่ยิปซีกันก่อนเนาะ คุณไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆแล้วแหละ คุณดูหวาดระแวงในการแบบให้ใจใคร หรือว่าคุณมีความรู้สึกว่า คุณไม่กล้ามีความสุขอะ เพราะว่าเหมือนแบบกลัวว่า กลัวว่าความสุขเนี้ยมันจะหายไป กลัวว่าคุณจะต้องกลับไปเจอกับอะไรเดิมๆ คุณไม่อยากกลับไปเจอกับอะไรเดิมๆอีกแล้วอะ อืม ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณไม่กล้าเปิดใจให้กับใคร ถ้าสมมติเป็นเรื่องของความรักก็ไม่กล้าเปิดใจให้กับใคร ไม่รู้ว่าเราเชื่อใจคนรักเราได้แค่ไหน เชื่อใจคนที่เข้ามาได้แค่ไหน คุณแบบแบ่งรับแบ่งสู้อยู่อะ แล้วก็แบกรับอะไรไว้ในตัวเองเยอะมากๆ แต่ว่าเดี๋ยวทุกอย่างอะมันจะค่อยๆ เห็นปะ เออ มันจะค่อยๆดีขึ้น มันจะค่อยๆมีข่าวดีเข้ามา อะไรที่มันหยุดนิ่งหยุดชะงักอะค่ะ มันจะมีการได้เดินต่อได้ไปต่อนะคะ สถานการณ์รอบข้างค่อนข้างที่จะโอเคนะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวสิ่งดีๆเข้ามาให้กับคุณ มันเป็นเหมือนกับว่าคุณจะมีตัวเลือก คุณจะมี choice คุณสามารถเลือกเส้นทางของตัวเองได้ อืม คุณจะได้เป็นคนที่มีความแบบ มีความมั่นคงในตัวเอง แล้วต่อไปเนี้ยมันจะเป็นเหมือนไม่มีใครทำอะไรคุณได้แล้ว อืม เพราะตอนนี้คุณเป็นควีน มันไม่มีใครทำอะไรคุณได้แล้ว ไม่มีใครทำอะไรคุณได้จริงๆ เพราะว่าคุณได้รับการปกป้องจากจักรวาล คุณได้รับการปกป้องจากความดีที่คุณเคยทำมา มันเลยทำให้คนที่เขาคิดไม่ดีกับคุณอ่ะ เขาจะแพ้ภัยตัวเองไปนะคะ สุดท้ายคุณจะได้รับความยุติธรรมกลับคืนมา แต่ชาวธาตุลมต้องระวังนิดนึง เพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่หุนหันพลันแล่น ไม่พอใจอะไรจะต้องแบบต้องเคลียร์เลย มีปัญหาอะไรจะไม่เก็บอะแบบขอเคลียร์เลยตอนนี้ ขอ ขอคิดเลยตอนนี้ หรือพอคิดอะไรออกแล้วอยากจะทำเลย เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องแบบใจเย็นลงนิดนึง เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณยังคงมีความแบบใจร้อนอยู่อะ มันก็จะทำให้ปัญหาเดิมๆมันยังไม่จบไม่สิ้น แต่ว่าสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้นะ คุณอยากได้ความมั่นคง คุณอยากเจอคู่รัก คุณอยากเจอเนื้อคู่ อยากเจอคู่แท้ คนที่แบบเข้ามา support เข้ามาเปย์คุณได้อะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าถ้า ถ้าจะเป็นในเชิงแบบนั้นน่ะ มองว่ามันยังไม่ได้เจอ เพราะว่าพลังงานของคุณน่ะ คุณต้องเยียวยาตัวเองให้มั่นคงก่อน แล้วถึงจะมีคนที่ดีเข้ามา มันจะเป็น feel แบบว่า ถ้าเกิดคุณรอให้คนอื่นเข้ามาเยียวยาคุณน่ะ มันจะกลายเป็นว่าคุณเองอะพลังงานไม่ ไม่ดีพอที่จะแบบ ที่ ที่จะดูแลคนอื่นอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นคุณต้อง เนี่ยคุณต้องปรับพลังงานของตัวเองให้มั่นคงก่อน แล้วเดี๋ยวคุณจะได้เจอคนรักของคุณเข้ามาเลย แต่ว่าสิ่งต่างๆรอบตัวค่ะ มันจะค่อยๆดีขึ้นนะ มันจะค่อยๆดีขึ้น มันจะมีการคลี่คลายไป เห็นไหมสายรุ้งมันขึ้นมาแล้ว มันกำลัง คุณกำลังจะเดินทางเข้าสู่เส้นทางดีๆ คุณกำลังจะสู่แบบอุปสรรคที่มีอะก็กำลังจะคลี่คลายไป การเดินทางชัดเจนมากๆค่ะ ชาวธาตุลม คุณจะมีการ balance ตัวเองในทิศทางที่ดีขึ้น มีการเยียวยาได้นะคะ ขอให้เด็ดขาด ในเส้นทางที่ตัวเองเลือก แล้วก็ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะสูงมากๆ ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนมันจะดีกับคุณทั้งสองทางเลยเห็นไหม ขอให้คุณแบบเติมเต็มตัวเองให้เต็ม แล้วก็ช่วยเหลือคนอื่น มอบความรักให้กับคนอื่น พยายามเป็นพลังบวก เป็นแสงสว่างให้กับตัวเอง และเป็นแสงสว่างให้กับคนรอบตัวนะคะ มันจะทำให้คุณได้เจอกับสิ่งดีๆ การเงิน ความมั่นคงข่าวดีที่คุณรอคอยกำลังจะเดินทางเข้ามาถึงคุณแล้ว แต่ว่ามันต้องใช้เวลา มันไม่ได้แบบว่าปุบปับเลย เพราะว่ากว่าเราจะพัฒนาตัวเองได้มันก็ใช้เวลาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง เพราะการเปลี่ยนแปลงจะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาให้กับคุณ มันถึงเวลาที่คุณต้องตัดอะไรเดิมๆทิ้งแล้วอะเนี่ย มัน มันถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้วอะ อืม ถึงเวลาที่คุณต้องเปลี่ยน ถ้าที่เก่ามันไม่ใช่ก็ย้าย ถ้าเกิดว่าคนรักคนนี้มันไม่ดีก็ต้องรักตัวเอง อืม เนี่ย การเปลี่ยนแปลงฟ้าสีทองรอคุณอยู่นะคะ ขอ ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเปลี่ยนในเดือนพฤศ พฤศจิกาก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณพร้อม ขอให้คุณกล้าที่จะทำอะไรเพื่อตัวเองได้แล้วนะคะ มันถึงเวลาที่คุณจะต้องทำอะไรเพื่อตัวเอง นึกถึงตัวเองเป็นหลักแล้ว บางทีคุณ ถ้าคุณอยากที่จะช่วยคนอื่นน่ะ คุณต้องเข้มแข็งให้ได้ก่อน เพราะฉะนั้นน่ะ พยายามที่จะดึงความเข้มแข็งของตัวเองกลับมาให้ได้นะคะ แล้วคุณจะได้เจอกับความมั่นคงเข้ามาในชีวิตนะคะ อะไรที่คุณกังวลอยู่อะ เดี๋ยวมันจะคลี่คลายไปนะคะ อืม คุณมี คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คุณมีคนคอย คอยดูแล support คุณอยู่ เพราะฉะนั้นคุณตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้หรอก เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางบรรพบุรุษพ่อแม่บุญของคุณพ่อคุณแม่คุ้มครองคุณอยู่นะคะ ใครทำอะไรได้แบบนั้น ตอนนี้คุณกำลังจะได้รับสิ่งที่คุณพยายามมาตลอด คุณกำลังจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาตลอด มันเป็นช่วงเวลาแห่งการแบบเติบโต ช่วงเวลาแห่งการเกิดใหม่ การเรียนรู้ของคุณ อุ๊ย บางคน บางคนในที่เนี้ยมีลัคนา มีลัคนาอยู่ในราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีลัคนาอยู่ในราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนู กลับไปฟังราศีธาตุไฟได้นะคะ วิธีการหาลัคนาเหมือนเดิมเลย ก็ลอง search ดูว่าหาลัคนายังไงใน Google แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีบอกนะคะ อ่า อืม คุณ คุณได้เกิดใหม่แล้วแหละ มันเป็นอะไรดีๆ เนี่ย นำพาไปสู่ความมั่นคงจริงๆ ต่อไปนี้ชีวิตของคุณจะมีแต่ความมั่นคง อะไรที่มันเป็นอุปสรรคอะไรเงี้ย มันก็จะ มันก็จะคลี่คลายลงมากขึ้น ไพ่เห็นปะ ไพ่อันเนี้ยดีทุกอันเลยนะ เหมือนที่เราบอกอะค่ะ ว่าเป็นแสงสว่างให้ตัวเอง และเป็นแสงสว่างให้กับผู้อื่น แบ่งปันสิ่งที่อยู่ในใจเราให้กับคนอื่น แล้วคุณจะได้รับข่าวดี ได้รับของขวัญเข้ามานะคะ ช่วงเวลาที่มันยากลำบากมันสิ้นสุดลงแล้ว แต่การที่คุณจะได้รับหมายถึงว่าคุณต้องเป็นผู้ให้ก่อน เพราะฉะนั้นนะคะ เป็นผู้ให้ไม่จำเป็นว่าต้องแบบให้เงินให้ทองนะ คือให้ความรักให้คำปรึกษาให้พลังงานบวกส่งต่อพลังดีๆของเราไปให้คนอื่น อะไรแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ อืม คุณจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามา ยังไงคุณก็จะได้รับสิ่งดีๆเข้ามา เพราะว่าที่ผ่านมาชีวิตคุณเหนื่อยมามากพอแล้วนะคะ แต่ ถ้าเกิดว่าคุณยังแบบมีการตัดพ้อว่าเฮ้ยทำไมชีวิตมันไม่ดีทำไมชีวิตมันเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้ยืดเยื้อลงไปเพราะฉะนั้นต่อไปนี้พูดแต่สิ่งดีๆชีวิตฉันดีแล้วฉันกำลังจะได้รับสิ่งดีๆอะไรแบบนี้พูดแต่สิ่งดีๆเข้ามามันก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณนะคะสถานการณ์ที่อยู่เนี่ยมันมันมันแค่ผ่านมาผ่านไป มันผ่านมาผ่านไปแต่มันอาจจะแบบว่าทำให้เราเหนื่อยนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวมันจะคลี่คลายไปนะคะในเดือนพฤศจิกายนคุณอาจจะมีการเดินทางคล้ายๆกับในไพ่เลยไหมมันจะมีการเดินทางระยะสั้นๆเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะก็เลือกดีๆจะไปไหนจะทำอะไรนะคะแล้วก็อย่าทำงานหนัก เพราะว่างานหนักเดือนนี้อาจจะทำให้แบบคุณปวดหัวได้นะคะพยายามผ่อนคลายแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขมากๆอ่ะเรามาดูกันที่การงานกันการงานก็จะแบ่งเป็นสาม part เนาะคือคนที่มีงานประจำคนที่ว่างงานแล้วก็คนที่หางานใหม่หรือว่า คนที่เป็นฟรีแลนซ์เจ้าของกิจการ มาดูกันที่คนที่มีงานประจำกันนะคะว่า คนที่มีงานประจำ ในเดือนพฤศจิกายนชาวธาตุลมมีอะไรที่คุณต้องรู้บ้าง ระวังความใจร้อนนะคะ อย่างแรกเลยอะคือระวังความใจร้อน ระวังโดยเฉพาะคนที่ทำงานที่แบบต้องใช้ความละเอียดรอบคอบ คนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเงินต้องระวังให้มากๆว่าอาจจะมีจุดผิดพลาดเกิดขึ้นในงานของคุณได้ มันเป็นจุดเล็กๆที่คุณแบบมองข้ามไป เพราะฉะนั้นเดือนนี้พยายามที่จะใช้ความละเอียดรอบคอบของตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วมันจะมันจะแบบผ่านไปได้ด้วยดี แต่ว่าหลายๆคนน่ะยังมีความรู้สึกว่าคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องงาน คุณมีปัญหาเรื่องคน คุณเบื่อคนที่คุณกำลังดีลอยู่ด้วย หรือว่าเพื่อนร่วมงานน่ะเอาแต่ใจตัวเอง บางคนคุณต้องแบบแบกรับภาระของคนอื่น เขาโยนงานมาให้คุณแล้วคุณรู้สึกว่า มันไม่ใช่แล้ว แล้วอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะโตไปเมื่อไหร่ ทำงานขนาดไหนมันก็มันก็เท่าเดิมเงินเดือนก็ไม่ได้มากขึ้น เจ้านายก็แบบว่าเหมือนเหมือนให้คำปรึกษาแต่ไม่ได้ช่วยอะ เป็นฟีลแบบคุณไปพูดกับเขา เขาก็อ๋อโอเคโอเคปัญหามันอยู่นี้ใช่ไหมขอบคุณที่มาแจ้งนะเดี๋ยวจะจัดการ แต่ว่าพอแบบ มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่าย แต่ว่าเดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่คุณจะได้แสดงความสามารถของคุณออกมาแบบเต็มที่นะคะ อืม อืม เดือนนี้มันจะเป็นอะไรที่คุณจะได้แสดงความสามารถของตัวเองออกมาแบบเต็มที่ ถามว่าเหนื่อยไหม มันก็ยังเหนื่อยอยู่แหละ แต่ว่ามัน มันจะเป็นฟีลเหมือนกับว่า ทุกคนเขาจะเห็นถึงผลงานของคุณอะ แล้วเขาก็จะรู้สึกว่า เออ เออ คุณแบบคุณเก่งนะ มีโอกาสว่าคุณจะได้รับความมั่นคง ได้รับข่าวดีในเรื่องของการทำงานเข้ามาหลังจากที่ตรากตรำทำงานหนักจนเขารู้สึกเหนื่อย เอ๊ย จนคุณรู้สึกเหนื่อยแล้วแบบทำไมไม่มีใครเห็นเหมือนปิดทองหลังพระอะ เดือนนี้มันจะดีขึ้นนะคะ ไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ ในสถานที่ที่คุณทำงาน แล้วก็คนที่คนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่โต๊ะทำงาน มีของมงคลอาจจะเป็นแผ่นทอง หรืออะไรก็ได้ที่แบบเป็นของมงคลที่คุณตั้งไว้ที่โต๊ะอ่ะ คุณอย่าลืมที่จะดูแลตรงนั้นให้ดีนะคะ แล้วก็เอาแบบหาแก้วน้ำมาแก้วแบบแก้วเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยใส่น้ำแล้วมาตั้งไว้ หรือว่าแบบทุกวันพระก็ซื้อพวงมาลัยแล้วก็ถวายน้ำที่โต๊ะทำงานของคุณ จะช่วยให้การงานของคุณโดดเด่นมากขึ้น จะไม่มีใครทำอะไรคุณได้ แล้วก็มีโอกาสว่าเนี่ยกลายเป็นว่าจากที่ทำงานคนเดียวอ่ะเนี่ยเห็นปะพอทำอ่ะมีคน support ชีวิตก้าวหน้าการงานก้าวหน้าเลย เพราะฉะนั้นลองทำแบบนี้ดูนะคะ สิ่งที่ต้องระวังก็อย่างที่บอกไประวังเรื่องของคน การโดนนินทาการโดนโยนงาน การโดนใส่ร้ายป้ายสี แต่ว่าลองทำแบบที่เราบอกไป เดี๋ยวจะแบบทุกอย่างมันจะดีขึ้นไปไปในทิศทางที่ดีนะคะ คนที่หางานว่างงานอยู่ค่ะ ไหนดูสิ ล้างก่อนล้างก่อน เอา คนที่หางานว่างงานอยู่นะคะ ในเดือนพฤศจิกายน จะสิ้นปีแล้วเนาะ แป๊บๆก็แบบสิ้นปีแล้วงงมาก ก็ไม่น่าเชื่อนะ ก็เปิดช่องมาปีนึงแล้วเหมือนกันนะ <laughs> เออ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ถือว่าเป็นก้าวเล็กๆ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ตามก็ฝากด้วยนะคะ คนที่หางานว่างงานได้งานแน่นอนอะ คุณมีความไม่มั่นใจอะ บางคนอะเพิ่งเรียนจบใหม่ แล้วก็การแข่งขันมันสูง เหมือนคุณเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น แล้วก็รู้สึกกดดัน ส่วนบางคนนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าแบบคุณอยู่ใน อะ สมมติถ้าเกิดคุณอยู่ในช่วงที่กำลังจะเปลี่ยนงาน คุณ คุณโดนที่เก่าทำให้คุณหมดความมั่นใจไปแล้วอะ หรือว่าแบบ เออ เออ ที่ทำงานเก่าทำให้คุณหมดความมั่นใจอะ แล้วมันเลยทำให้คุณไม่แน่ใจว่าคุณจะทำได้จริงไหม คุณจะทำอย่างที่คุณต้องการได้จริงๆหรือเปล่า แต่ว่าคุณทำได้นะคะ เดือนนี้การ การงานของคุณโดดเด่นมากๆ คุณไปสัมภาษณ์ที่ไหนนะ คุณจะโดดเด่นออกมาเลย อืม สวดบทท้าวเวสสุวรรณ สวดคาถาชินบัญชรก่อนสัมภาษณ์นะคะ จะทำให้คุณยิ่งโดดเด่นเข้ามามากๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะทำให้คุณโดดเด่นออกมาเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนหลังอยู่ อืม แล้วก็เดี๋ยวทุกอย่างมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะคะ เนี่ย การเริ่มต้นใหม่ เริ่ม เริ่มใหม่ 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 การเริ่มใหม่ดีขึ้นมากๆ คุณจะมีตัวเลือกเข้ามา จะมี offer ใหม่ๆเข้ามาให้กับคุณด้วยนะคะ คุณโดดเด่นมากๆเลย อืม พยายาม พยายามอย่า อย่าแบบ อย่ากดดันตัวเอง อย่าเครียดมากเกินไปกลางคืน ลองออกมารับแสงจันทร์ หรือว่าอธิษฐานกับดวงดาวอะไรเงี้ยดูก็ได้นะคะ ก็มีโอกาสที่คุณจะได้นะคะ นั่งสมาธิจะช่วยทำให้คุณมีสติมากขึ้นนะคะ ต่อไปนี้มันจะมีสิ่งดีๆ อืม ถ้าอุปสรรคมันคืออุปสรรคของตัวคุณอะที่คุณไม่มีความมั่นใจในตัวเองอะ อ่ะ อ่ะ เอามาอาบแสงจันทร์ด้วยนะ อะไรที่มันเป็นอุปสรรคที่ทำให้คุณไม่มั่นใจในตัวเองนั่นแหละ มันจะแบบมาดึงรั้งคุณเอาไว้ เพราะฉะนั้นนั่งสมาธิทำจิตใจให้นิ่ง เพราะว่ายังไงเดือนนี้มันเป็นเดือนของคุณ มันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะ มาดูกัน ที่เจ้าของกิจการหรือว่างานฟรีแลนซ์ ชาวธาตุลม คุณอยากที่จะขยับขยายเปลี่ยนแปลงกิจการของตัวเอง อยากที่จะทำให้กิจการของตัวเองดีขึ้น อยากที่จะแบบ อ่ะ คนฟรีแลนซ์ก็อยากที่จะแบบหาอะไรทำเพิ่ม เจ้าของกิจการก็อยากขยับขยายอะไรเงี้ย รอไปก่อน รอไปก่อน เพราะว่าตรงเนี้ยมันกำลังจะดี อืม อย่าเพิ่งรีบนะคะ อย่าเพิ่งรีบทำอะไร เพราะว่าตอนเนี้ยทุกอย่างมันกำลังจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้ว ขอแค่ทำตรงเนี้ยให้มันมั่นคงก่อน เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณรีบร้อนมากเกินไปอ่ะ มันจะกลายเป็นว่าคุณเองนั่นแหละที่แบบเหมือนหาเรื่องให้ตัวเองเครียด ทำอะไรทำทีละอย่างนะคะ ใจเย็นๆ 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 อืม มีแต่ไพ่บอกว่าให้ใจเย็นๆก่อน ยังไม่ต้องรีบร้อนอะไร ที่ทำอยู่ตอนเนี้ยมันดีอยู่แล้ว มันกำลังจะดีขึ้นด้วยซ้ำ แต่ว่าอย่าเพิ่งรีบอืม ถ้ารีบเดี๋ยวเหนื่อยนะ เดี๋ยวเหนื่อยหนักกว่าเดิม แล้วมันจะทำให้กลายเป็นว่าต้องมานั่งเลือกโฟกัสอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่าเพิ่งลงทุนอะไร อย่าเพิ่งทำอะไรในตอนนี้ ให้ทำที่เดิมก่อน ให้ทำที่ที่มีให้ดีก่อนนะคะ สิ่งที่ต้องระวังก็คือ สิ่งที่ต้องระวังอ่ะก็คือการตัดสินใจของตัวคุณเอง เดือนนี้บริวาร partner ลูกค้า support คุณดี แต่ว่าคุณต้องระวังการตัดสินใจ เพราะว่าถ้าคุณตัดสินใจในช่วงเดือนนี้มันเป็นไปได้ว่าคุณอยากตัดสินใจเพราะอารมณ์ไม่ได้อยากตัดสินใจเพราะเหตุผล พยายามใช้เหตุผลในการตัดสินใจให้ดีนะคะ เพราะว่าเดือนนี้มันเป็น มันมันดีอ่ะ มันเป็นเดือนของคุณแหละ แต่ว่าอย่าอย่ารีบ ขออย่างเดียวคืออย่ารีบนะคะ อ่ะ มา มีเสียงรถมาแล้ว มาต่อกันที่การเงินของชาวราศีธาตุลมกัน จะพูดธาตุไฟ การเงินของชาวธาตุลมเป็นยังไง ช่วงนี้ไม่ค่อยกล้าใช้เงิน อยากเก็บเงิน อยากเก็บเงินไปซื้อของที่ชอบ มีกิเลสเยอะ แต่ว่าแบบช่วงนี้คุณห้ามใจตัวเองเก่งมาก ไม่เอา จะเก็บไว้ เก็บไว้ทำอย่างอื่น เก็บไว้ทำอะไรที่ตัวเองต้องการจริงๆ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ซึ่งมันดีนะคะ ก็มีโอกาสว่าอะไรที่คุณต้องการอ่ะ เงินก้อนที่คุณต้องการที่จะเอาไปทำอะไร เช่นใครอยากซื้อบ้าน ก็มีโอกาสที่จะเก็บเงินก้อนแล้วได้ซื้อบ้านนะคะ มีเสียงแทรกต้องขอโทษด้วยนะคะ เอ่อ การเงินของคุณอยู่ในเกณฑ์ดี เงินส่วนใหญ่มาจากการทำงานซะส่วนใหญ่ มาจากการทำงาน มาจาก connection ใหม่ๆ รายได้ใหม่ๆ จะไม่ค่อยได้โชคลาภเท่าไหร่ อืม แนะนำว่าเดือนนี้ค่ะ พยายามทำบุญนะคะ ทำบุญกรวดน้ำ แล้วก็เหมือนแบบทำทาน ยิ่งให้ยิ่งได้ อะไรประมาณนี้ได้ด้วยนะคะ อืม ก็เงินมันก็จะมีเข้ามาแหละ แต่มันก็ยังเก็บไม่ค่อยอยู่ แต่ว่า แต่ว่าถ้ามันเสียค่ะ มันจะเสียไปกับอะไรที่คุณอยาก อยากที่จะใช้ เช่นสมมติว่าคุณ plan แล้วว่าเนี่ย คุณจะซื้อบ้าน ไอ้เงินเก็บทั้งหมดอะก็จะเสียไปกับเรื่องนั้น เออ มันจะเป็นเสียอะไรกับที่มันคุ้มค่าของคุณ แต่ว่าการเงินไม่ติดขัดนะคะ เดือนนี้การเงินค่อนข้างที่จะดี แต่ว่าก็แบบพยายามแบบทำบุญ อืม กรวดน้ำ แล้วก็เหมือนเราเติมน้ำมันตะเกียง หรือว่าบริจาคอาหาร บริจาคน้ำ แบบนี้ก็จะช่วยเสริมดวงการเงินของคุณให้คล่องตัวมากขึ้นด้วยค่ะ ความรักนะคะ เรามาดูที่ เดี๋ยวแป๊บนึงเก็บไพ่ก่อน มาดูความรักของคนโสดธาตุลมกันค่ะ ว่าคนโสดธาตุลมในเดือนนี้เป็นยังไงกันบ้าง คนโสดธาตุลมนะคะ ไฟมัน เออ เพิ่งเห็นนะเนี่ยว่าไฟมันสะท้อน เดี๋ยวก่อน ทำยังไงดี ไม่เป็นไรเนาะ เอาไว้งี้กัน คนโสดธาตุลมมาดูกัน คนโสดธาตุลม คุณเคยไปเจอคนเจ้าชู้มา คนที่เขาไม่ได้จริงจังจริงใจในความรัก มันเลยทำให้คุณหมดศรัทธาในเรื่องของความรัก ไม่ค่อยอยากที่จะเชื่อใคร ตอนนี้อยากที่จะอยู่คนเดียว อยากที่จะพักใจ ไม่รู้สึกว่าจะมีใครที่แบบถูกใจคุณเข้ามาในช่วงนี้ อะไรแบบนี้นะคะ เหมือนกับตอนนี้คุณอยากที่จะโฟกัสที่ตัวเองก่อนเป็นหลัก แต่ว่าเดี๋ยวคุณจะมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามานะ โอ้ มีทั้งคนอายุน้อยทั้งคนอายุมากกว่าเข้ามา คนเก่าๆที่เคยทำให้คุณเจ็บอะ คนเก่าๆที่คุณรอคอยอะ ก็มีโอกาสจะได้กลับมาด้วยนะ อืม จะมีทั้งคนเก่าคนใหม่วนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณ แต่ว่าคุณเองอะก็ยังไม่กล้าไว้ใจเขาขนาดนั้น คุณก็จะแบบขอดูไปก่อน เพราะว่าคุณเหมือนเอาประสบการณ์เข้ามาเป็นบทเรียนอะ มันเลยทำให้คุณไม่ไว้ใจใครง่ายๆ แต่ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาจะเข้ามาแบบเป็นเพื่อนให้กับคุณได้ เป็นเพื่อน เป็นเพื่อนคู่คิด เป็นคนที่แบบว่าสามารถที่ทำให้คุณสบายใจได้นะคะ เนี่ย มีโอกาสเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะ คนที่จะเข้ามา แต่คุณเองอะ นิ่ง เขาจะเดาคุณไม่ออกว่าแบบต้องการยังไง คุณก็เลยจะแบบเหมือนคุยกับคนอื่น เป็นเพื่อนไปก่อน คุยกันในฐานะเพื่อนอะไรแบบนี้ไปก่อนนะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าเราคนโสดธาตุธาตุลมมีอะไรอีก เมื่อกี้พูดธาตุไฟปะเนี่ย อุ้ย อืม คุณยังไม่เลือกใคร ยังไม่ตัดสินใจอะไร คุณอยากที่จะพัฒนาตัวเอง เริ่มต้นใหม่กับตัวเอง เหมือนแบบคุณอยากที่จะเข้มแข็งกับตัวเอง โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่น แบบเนี้ยมากกว่า มันก็เลยทำให้เดือนนี้คุณก็ยังไม่ได้เลือกใคร แต่มีคนเข้ามา ทั้งคนเก่าคนใหม่มีเข้ามา อืม ที่อ่านสั้นเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะสุดท้ายอะเดือนนี้คุณก็จะเลือกที่จะอยู่กับตัวเอง ใครไม่ถูกใจนิดนึง สมมติคุณมีสเปคหนึ่งร้อย เขาแบบถูกใจคุณแค่เก้าสิบเก้า คุณก็ตัดทิ้งเลย เพราะคุณรู้สึกว่าจะไม่เสียเวลาไปกับคนที่มันไม่ใช่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย คนที่สถานะไม่ชัดเจนชาวธาตุลม หลังจากที่ความสัมพันธ์ถูกฟรีซนะคะ นิ่งเงียบกันมานาน เดือนนี้ก็มีโอกาสที่คุณกับเขาจะได้สละโสดแล้วนะ อืม มีโอกาสที่จะได้คบกันแต่ให้ระวังความดื้อนิดนึง ความดื้อการกระทบกระทั่งกันเล็กๆน้อยๆเท่านั้นที่อาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันล่าช้า แต่เดือนนี้คุณกับเขามีโอกาสที่จะได้สละโสดนะคะ มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันไปอีกขั้นหนึ่ง ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณก็คือ เขาชอบคุณนะ เขารักคุณ รักคุณเลยอะ รักเลยอะ อยากที่จะเริ่มต้นใหม่ด้วย จบไหม เนี่ยรักแล้วก็มั่นคงมากๆ อยากที่จะเริ่มต้นใหม่ด้วย ถ้าที่ผ่านมาเขาแบบเคยทำไม่ดีหรือว่าเคยไม่สนใจเคยเมินอะไรเงี้ย เขาจะแบบเขาจะอยากเข้ามาชดเชยให้กับคุณนะคะ อืม แล้วเขาจะดูแลคุณดีขึ้นด้วย ดูแลคุณดีมากกว่าเดิม เพราะว่าเขารักคุณ เขารักคุณจริงๆแบบเออรักรักมากๆอะไรเงี้ย อยากที่จะดูแล แล้วคุณ คุณควรทำตัวยังไงในช่วงนี้ ให้คุณทำตัวปกติไปเลย ทำตัวปกติ แล้วก็ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องกังวลอะไร ทำเหมือนที่เคยทำมา ทำตัวปกติ อย่าคิดมากนะคะ เดี๋ยวความสัมพันธ์ในเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้พัฒนากันเอง อืม ชาวธาตุลมต้องนิ่งให้มากกว่านี้ อืม โอ้ เสียงดังแล้ว <laughs> เอ่อ คนมีคู่ ชาวธาตุลม คนมีคู่ โอ้ ทำไมไพ่ฤาษีขึ้นมา โอ้ นี่ขนาดสับแล้วนะเนี่ย เราไม่ได้หยิบไอ้นี้ด้วยนะ หยิบมาแบบสุ่มๆด้วยนะ ไม่ได้หยิบจากหนึ่ง สอง สาม คนมีคู่ พ่อแง่แม่งอนอะ ทะเลาะกันแล้วก็ดีกัน แล้วก็ทะเลาะกันแล้วก็ดีกันอยู่อย่างเงี้ย อืม แต่ว่าตัดกันไม่ขาด บางคนแบบกำลังจะวางแผนแต่งงานกันนะ แล้วก็ทะเลาะกันเรื่องแต่งงานนี่แหละ เออ แต่ว่า ก็เดือนนี้ก็ระวังแค่เรื่องของการมีปากเสียง อืม พยายามลดอีโก้ ลดโลกส่วนตัวของ ของเราลงนิดนึง จะได้แบบไม่ทะเลาะกันหนักเกินไปนะคะ คนรักของคุณน่ะ เขากลัวคุณนะ <laughs> มันเหมือนเขากลัวว่า เอ้ย ทำแบบนี้จะถูกใจไหม ทำยังไงถึงจะถูกใจคุณ แต่ว่าเขาจะพยายามทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะ ไปกันได้ดีที่สุด ไปกันได้ไกลมากที่สุดนะคะ เขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อคุณ อืม ความทรงจำแย่ๆ เรื่องราวแย่ๆ ประสบการณ์แย่ๆของคุณอะ เอ้ย ของ ของคุณกับเขาอะ มันเหมือนแบบคุณกับเขาผ่านกันมาด้วยกันหมดแล้ว อืม ตอนนี้มันก็เลยเป็นฟีลเหมือนเขาไม่มีอะไรที่จะต้องกลัวแล้ว เขาพร้อมที่จะแบบเผชิญอุปสรรคไปพร้อมๆกับคุณ พร้อมที่จะเรียนรู้กับคุณ แล้วก็อยากที่จะอยู่กับคุณ อืม แต่ว่าคุณสองคนต้องระวังนะ ต้องพยายามเยียวยาจิตใจของกันและกันให้ดี เพราะว่า คุณไม่ได้ ไม่ได้แบบคบกันมาแบบราบเรียบราบรื่นอะ มันมีอุปสรรคเข้ามาตลอด เพราะฉะนั้นอะ มันก็เลยจะทำให้เขาเองก็กลัวเหมือนกันว่าจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามาอีกไหม จะมีอะไรที่แบบว่าไม่ดีเข้ามาอีกหรือเปล่า คุณกับเขาเลยจะต้องพยายามที่จะประคองกัน แล้วก็เริ่มต้นใหม่ไปด้วยกันให้ได้นะคะ อืม แต่ว่าสุดท้ายแล้วว่าคุณกับเขาก็ไม่หนีกันไปไหน เราก็อยู่กันแบบนี้แหละ มาดูกันค่ะวิธีเสริมดวง ไหว้พระฤาษีนะคะ พระนาถมุนีนะคะ ไหว้แม่นางตะเคียนก็ได้นะคะ ไหว้ผีบ้านผีเรือนนะคะ เจ้าที่เจ้าทาง หรือว่าที่ที่เจ้าที่เจ้าทางที่เราแบบทำงานก็ได้นะคะ ไหว้พระศรีวลีช่วยส่งเสริมเรื่องของดวงการงานการเงินของคุณให้มั่นคงมากขึ้นนะคะ ใครที่อยากที่จะเดินทางอยากที่จะทำธุรกิจอะไร ไหว้พระศรีวลีด้วยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่เดือนหน้าเนาะ